ขออภัยทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกรอบนะครับผมก็เป็นในส่วนของแบบสอบถามเดือนมีนาคมตัวนี้ รอบนี้เราก็จะมีเพิ่มเข้ามาในส่วนของส่วนที่ 4 ข้อที่ 4 เกี่ยวกับสอบถามว่าสิ่งที่ต้องการให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจของท่านมากที่สุด อาจจะเป็นเงินเยียวยาผู้ประกอบการหรือว่าอุดหนุนช่วยเหลือในส่วนของค่าจ้างงานเพื่อลดต้นทุนของการประกอบธุรกิจ หรือว่ารวมไปถึงในส่วนของช่วยลดค่าสาธารณูปโภค ช่วยเหลือค่าสาธารณูปโภคเพื่อว่าต้นทุนธุรกิจจะได้ทุเลาลงนะครับผมก็รวมไปถึงในส่วนของต่างๆ ที่เขาต้องการให้ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจของเขาโดยตรง ดังนั้นในส่วนของข้อส่วนที่ 4 ข้อที่ 4 ก็จะเริ่มมีตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมดังนั้นก็อย่าลืมก็ช่วยกรอกเข้ามาให้ด้วยทางเราจะได้ตรวจสอบข้อมูลตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ทราบว่าทางทีมหรือว่าทางอาจารย์จีนหรือว่าทางน้องเด็กทุนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนที่ 4 ข้อที่ 4 ไหมครับ ครับผมเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะ ของข้อ4ก็คืออันนี้จากที่เคยเห็นประเด็นที่เคยเก็บที่ผ่านมาค่ะ อย่างเช่นบางครั้งถ้าเราไปถามผู้ประกอบการแล้วว่าอยากให้ภาครัฐช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เหมือนบางทีผู้ประกอบการบางรายเขาจะมีมุมมองทางด้านลบกับภาครัฐเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยรัฐช่วยไม่ได้หรอกแบบทำสั่งอะไรไปก็ช่วยไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้คำตอบของเราในข้อนี้ อย่างนี้เราก็เลยเหมือนอยากให้ถ้าสมมติว่าเป็นในแนวเนี้ยอยากให้เปลี่ยนว่าเหมือนอยากเหมือนถามไปว่าธุรกิจเขาเกิดปัญหาอะไรแล้วอยากได้รับความช่วยเหลือในด้านไหนมากที่สุดอาจจะไม่ต้องบอกว่าเป็นของภาครัฐก็ได้เพื่อให้เรารู้ว่าเขาอยากได้ความช่วยเหลืออะไรมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวตอนนี้มีสงสัยข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมในส่วนของส่วนที่ 4 ข้อที่ 4 นะครับ
ไม่มีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่ส่วนที่ 5 จะยังเหมือนเดิมแล้วก็ขออนุญาตต่อที่ส่วนที่ 6 หรือว่าประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมในรอบนี้ก็คือมีนาคมเราต้องการทราบเกี่ยวกับพวกเรื่องต้นทุนราคาสินค้า แล้วก็วัตถุดิบที่พุ่งสูงขึ้น ทางพวกธุรกิจ MSME เนี่ยเขามีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับผมดังนั้นข้อคำถามเราก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน ก็คือมาที่ข้อแรกเราจะถามว่าต้นทุนธุรกิจปัจจุบันของท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยช่วงปี 2564 แต่ว่าในการสอบถามจริงๆอาจจะถามโดยประมาณไม่ต้องถามว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผู้ประกอบการเขาอาจจะงงว่าค่าเฉลี่ยเขาต้องคิดยังไง หรือว่าเขาต้องประมาณไหน ลองให้เขากะประมาณก็ได้ว่า ในช่วงปี 64 กับตอนเนี้ย พวกต้นทุนราคาสินค้าหรือว่าต้นทุนธุรกิจของเขาอ่ะมันมีการเพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือว่าลดลงนะครับผมก็คือหากว่าเขามีสินค้าหลายอย่างก็นับรวมอาจจะนับรวมตัวนั้นเป็นอย่างเดียวว่าในปี 64 กับปี 65 เขามีการเพิ่มขึ้นลดลงหรือว่าเท่าเดิมนะครับ ถัดมาในส่วนของข้อที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของระบุต้นทุนสำคัญ 3 รายการที่ส่งผลกระทบธุรกิจของท่านมากที่สุด ตอนนี้ก็คือหากธุรกิจของเขา ใช้ต้นทุนอะไรที่มันสำคัญที่จะส่งผลกับธุรกิจของเขาได้มาก ก็ระบุมาเป็นรายการ 1 2 3 ได้เลยเช่นเดียวกันครับผม ในส่วนของข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ทางทีมมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็คืออันนี้เดี๋ยวขอเสริมของข้อหนึ่งนะคะ ที่จะมีให้เลือกเพิ่มขึ้นเท่าเดิมหรือว่าลดลงอะค่ะ ซึ่งถ้าจากมุมเหมือนที่เรารู้กันอยู่นะตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ ต้นทุนอะมันจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีธุรกิจไหนที่แบบอาจจะตอบว่าต้นทุนอะมันลดลงหรือเปล่า ก็เลยอันนี้อยากให้ถ้ามีตอบว่าลดลงค่ะ เราอาจจะแบบถามให้ชัดเจนว่ามันลดลงในกลุ่มไหนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเหมือนให้เขาเข้าใจจริงว่ามันคือต้นทุนนะ ไม่ใช่เหมือนประมาณว่า เพราะว่าจะเคยเห็นกรณีที่ผ่านมาคือผู้ประกอบการเข้าใจว่าเหมือนเช่น เมื่อก่อนเขาเคยซื้อ 10,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเขาลดการซื้อของลงเหลือแค่ 8,000 เขาก็เลยตอบว่าเขาต้นทุนลดลง อันนี้คือจะไม่ตอบว่าลดลงนะคะ มันจะต้องเป็นต้นทุนที่เหมือนเป็นราคาสินค้าต่อหน่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้ามีตอบลดลงมาเหมือนอยากให้ถามจี้ให้หน่อยว่ามันคือลดลงเป็นแบบไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ก็คือเหมือนที่ใบบัวเขาแจ้งอะเนาะว่าในแง่ของตัวต้นทุนเนี่ย อันนี้โดย common โดยณปัจจุบันตอนนี้ราคาสินค้ามันมีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้น แต่อยากจะให้คนที่เก็บเนี่ยอย่าเข้าใจในเรื่องอย่าให้เข้าใจอย่าเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า ในแง่ที่ว่าการซื้อของแต่เดิมเขาเคยซื้อมา10,000แล้วเขาได้ประมาณสัก1,000 ชิ้นแต่ตอนเนี้ยเขาซื้อของลดลงเหลืออยู่แค่500 ชิ้น ต้นทุนมันก็เลยลดลง มันไม่ได้หมายความว่าต้องตอบว่าลดลงแบบนั้นเนาะซึ่งคนที่เก็บน่าจะทราบดีแหละว่านัยยะความหมายคือเราต้องการแบบต้นทุนเฉลี่ย ต่อหน่วย ซึ่ง ถ้ามันมี ผู้ประกอบการที่ตอบว่าลดลงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องสามารถระบุได้นะว่ามันเป็นการลดลงในประเด็นไหนหรือว่าเขาได้ลดค่าเช่าหรอ หรือว่าเขาได้อะไรพิเศษอะไรที่มันมีค่าใช้จ่ายที่มันหายไป เนาะ อ่ะเพียวต่อเลยจ้ะแล้วก็เพียวขยายหน้าจอให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อย
ครับผมตัวนี้ก็ในส่วนของข้อที่3ก็คือจากสถานการณ์ต้นทุนที่มันแพงขึ้นณปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของเขามีการปรับราคาสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้นไหมถ้าหากว่าเขาไม่ปรับเพราะอะไรนะครับผมก็อาจจะบอกเขาบอกว่าเขาก็ยังได้กำไรอยู่ถึงแม้ว่ากำไรอาจจะลดลงหรือว่าธุรกิจของเขาอ่ะสามารถแบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นได้อีกนานอีกกี่เดือนก็ระบุมาเป็นเดือนด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าปรับนะครับผมก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเท่าไหร่ตัวนี้ก็ลองให้เขาประมาณดูโดยหลักเกณฑ์ที่เขาใช้ในการปรับราคาเนี่ยใช้มาจากหลักเกณฑ์ไหนก็อาจจะเป็นในส่วนของเขาอาจจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้รับกำไรเท่าเดิมหรือว่ามันเท่าทุนเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่มีปัญหาด้านต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ยธุรกิจของเขามีการปรับราคามาแล้วกี่ครั้งตอนนี้ก็ระบุจำนวนครั้งมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้อที่4หากมีการปรับราคาสินค้าบริการเพิ่มขึ้นเขาคิดว่าปริมาณการขายหรือว่าการใช้บริการจะลดลงไหมจะมีลูกค้าลดลงไหมถ้าหากว่าคิดเป็นร้อยละมันจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ให้เขาโดยประมาณมาด้วยเพราะว่าก็อย่างที่เราทราบดีว่าหากว่าราคามันเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะทำให้ลูกค้าเขามีกำลังซื้อที่น้อยลงหรือว่ามีการซื้อที่น้อยลงก็อาจจะทำให้ปริมาณการขายหรือว่าปริมาณบริการของเขาลดลงด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนของข้อที่5เขามีความคิดเห็นว่า
หยุดก่อนเพียวก็คือในประเด็นข้อ3นะครับก็คือในแง่ที่ว่า ถ้าเขา มีต้นทุนราคาที่ปัจจุบันราคาของมันแพงขึ้นเนาะ ในประเด็นข้อ3ที่ถามว่าจะมีการปรับราคาของเขานะราคาขายเขานะ ซึ่งเอาราคาเฉลี่ยของทั้งสินค้าแล้วก็บริการเขานะว่าเขาจะมีการปรับหรือไม่ถ้าไม่ปรับเนี่ย หลักๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุผลได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในแง่ที่ว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคยังไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นในแง่ที่ว่าการแข่งขันมันสูง การไม่ว่าจะเป็นเราสู้ออนไลน์ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะยังไม่สามารถปรับราคาได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลของการที่อาจจะยังไม่ปรับราคานะครับแต่เราก็เปิด Open เอาไว้เนาะแต่นี่คือเป็นแค่ example นะครับเป็นตัวอย่างคราวนี้แล้วถ้าถามว่าในกรณีที่ ถ้าไม่ปรับเนี่ยแล้วเขาจะแบก ภาระต้นทุนได้กี่เดือนก็ระบุหน่อยว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยเขาน่าจะยัง คงราคาแบบเดิมเอาไว้เนี่ยได้อีกประมาณสักกี่เดือนโอเคเนาะ ซึ่งมันคงจะระบุเป็นเดือนนะครับแล้วก็ในประเด็นถัดไปที่บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ามีการปรับราคาเขาจะปรับเพิ่มขึ้นร้อยละใช้คำว่าร้อยละนะครับอย่าเพิ่มเป็นบาทเพราะบางครั้งเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าอ๋อเพิ่มอีก5บาทซึ่งถ้าตอบมา5บาทหรือ10บาทเนี่ยเราจะยากมากเพราะเราไม่รู้ราคาสินค้า เราก็เลยอยากจะให้ระบุเป็นเหมือนประมาณว่าร้อยละ5ร้อยละ10ร้อยละ20หรือร้อยละแล้วแต่ซึ่งเข้าใจว่าผู้ประกอบการน่าจะสามารถประมาณการได้อยู่แล้วแหละแล้วก็ใน part ที่ถามว่าแล้วใช้เกณฑ์อะไร ในการปรับราคาอีร้อยละตะกี้นี้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเกณฑ์ในลักษณะที่โอเคดูจากต้นทุนดูจากคู่แข่งหรือว่าแม้กระทั่งดูจาก ลูกค้าก็ได้ลูกค้าเป็นลูกค้ามีตังค์เพิ่มขึ้น 5% ไม่น่าจะกระเทือนเป็นต้นนะครับและในประเด็นถัดไปเนี่ยอันนี้เขาถามว่าแล้วก็ตั้งแต่มีปัญหาด้านต้นทุนน่ะธุรกิจของท่านมีการปรับราคามาแล้วกี่ครั้งซึ่งเขาว่าปรับมาแล้วกี่ครั้งเนี่ย เอา ใบบัวกับเพียวเธอจะให้นับเหมือนที่เขากำลังปรับตอนนี้หรือเอาก่อนหน้านี้หมายถึงตัวเลขนะคือความหมายคือถ้าเขาตอบมาหนึ่งครั้งคำว่าหนึ่งครั้งเนี่ยคือหมายถึงว่าเนี่ยเพิ่งปรับตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้
เหมือน มันก็เหมือนบอกเวลาชัดไม่ได้หรือเปล่าคะเหมือนประมาณว่าให้เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เขารู้สึกว่าต้นทุนเขามันสูงขึ้นนะคะอาจารย์ คือแล้วเขามีการปรับมาแล้วกี่ครั้งจนถึงณปัจจุบันที่เราถาม
เข้าใจคือคำว่าปัจจุบันเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอ่ะไม่เคยปรับมาก่อนเขาเพิ่งปรับมาตอนที่ตอบ เคยนึกภาพแบบว่าเนี่ยเพิ่งปรับตอนนี้แหละเนี่ยเพิ่งปรับอาทิตย์ที่แล้วแล้วอีกข้อถามว่าปรับมาแล้วกี่ครั้งเนี่ยก็คือเอาถ้าเขาตอบหมายเลขหนึ่งมันนับหมายถึงว่าปรับปัจจุบันหรือว่าปรับก่อนหน้าปัจจุบัน ถ้างั้นน่ะให้นับเป็นนับครั้งเนี้ย ด้วย โอเคเนาะความหมายคือถ้าปรับมาแล้วหนึ่งครั้งแสดงว่าปัจจุบันเขาปรับมาแล้วหนึ่งครั้งก็แสดงว่าถ้าจะตอบว่าปรับมาแล้วกี่ครั้งก็อย่าง at least ก็คือต้องหนึ่ง นึกภาพออกอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเคยปรับมาแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งแล้วก็ปรับปัจจุบันอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็แสดงว่าต้องตอบหมายเลขสอง งงไหม อ่ะเพียวไม่งงเนาะเพียวเธอเปิดกล้องได้ไหมจ๊ะเธอเป็น host เธอควรจะเปิดกล้องนะจ๊ะ เพียวเธอได้ยินอาจารย์ไหมเอ่ย ฮัลโหลใบบัว ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
เธอต้อง response ใดๆนิดนึงเนาะ คราวนี้ไม่งงนะครับใบบัว เพียวที่อาจารย์พูดไปตะกี้นี้ในแง่ที่ว่าการปรับกี่ครั้งอะจ๊ะ
ไม่งงค่ะอาจารย์
อ่ะงั้นต่อเลยจ้ะ
ในส่วนของข้อที่5นะครับก็จะถามว่าเขามีความคิดเห็นว่าราคาสินค้าจะแพงยาวนานอีกเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นให้ตอบว่าไม่เกิน3เดือน 3-6 เดือนหรือว่า 7-12 เดือนมากกว่า1ปีแล้วก็ไม่สามารถประมาณการได้นะครับ ข้อ5อาจารย์จิ๋วมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อันนี้ก็ตรงไปตรงมานั่นแหละที่ว่าของมันแพงเขาคิดว่าน่าจะแพงแบบนี้ไปอีกสักกี่เดือนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เขาประมาณการไม่ได้เนาะก็ให้ไปตอบในช่องที่ตอบว่าประมาณการไม่ได้แต่ถ้าเขาคิดว่าถ้าเขาระบุตัวเลขได้ก็ ลงในช่องตัวเลขแค่นั้นเองอ่ะเพียต่อเลยจ้ะไม่น่ามีอะไรหรอกมันตรงไปตรงมาอยู่
ข้อ6นะครับก็จะสอบถามเกี่ยวกับว่านอกจากการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าบริการเนี่ย เขามีการปรับตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับราคาสินค้าที่แพงในปัจจุบันก็คือหากเขาไม่ได้มีการขึ้นราคาสินค้าเขามีการปรับตัวอย่างไรไหมเพราะว่าราคาสินค้าตอนนี้อย่างที่เรารู้ก็คือมันแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกสารเคมีพวกปุ๋ยอาหารสัตว์หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคบางชนิดตอนนี้ก็คือหากเขาไม่ได้มีการปรับตรงนั้นเขาไปทำอย่างไรบ้างเพิ่มเติมไหมนะครับ ตัวข้อ6อาจารย์จิ๋วเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คือในประเด็นข้อ6เนาะในแง่ของการปรับตัวเนี่ยมันก็ อย่างที่บอกไปว่านอกเหนือจาก ในแง่ที่ว่าของมันแพงแล้วก็จะต้องปรับราคาสมมตินะปรับราคาขายเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับตัวในเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นการใช้พวกระบบใช้เทคโนโลยีลดต้นทุนระบบจัดการบริหารจัดการลีนอีท่าไหนทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันน้อยลงอ่ะเนาะเพราะโดยปกติเนี่ย ก็คือค่าใช้จ่ายในฝั่งของวัตถุดิบกับสินค้ามันเพิ่มขึ้นมันก็สามารถลด ค่าใช้จ่ายใน part อื่นได้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีไหมโอเคแล้วเขาอาจจะมีมาตรการอย่างอื่นเนี่ยก็อยากจะให้ระบุด้วยนะครับแต่ช่องนี้ เราไม่ต้องการคำตอบที่บอกว่า ปรับราคาเพราะเราถามแล้วว่านอกเหนือจากการปรับราคามีทำอย่างอื่นบ้างไหมเพราะฉะนั้นช่องเนี้ยเราจะไม่ระบุว่า เปลี่ยนแปลงราคาเราจะไม่ระบุว่า ทำก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะเหมือนแบบที่มันเชิง เปลี่ยนราคาหรือเธอจะเอาคำตอบที่มันเป็น ส่งเสริมทางการตลาดไหมใบบัว
ก็น่าก็แล้วแต่เลยค่ะจะน่าจะได้หมดแล้วตอนเรากรุ๊ปเราค่อยมาจัดกลุ่มเอาอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะ
ใช่ใช่ แต่ประเด็นคือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันคงจะเน้นในเรื่องของต้นทุนเนาะเพราะว่าฝั่งต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ที่ว่านอกเหนือจากการปรับราคาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการปรับอะไรบ้างที่ไปลดต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆที่ไม่ใช่ค่าวัตถุดิบกับค่าสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหมือนค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารจัดการค่าแรง ค่าอินเทอร์เน็ตค่าระบบ1 2 3 4เป็นต้นโอเคเนาะคราวนี้ใน part ข้อที่7ที่ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือในประเด็นเรื่องต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยทางด้านราคาเนี่ย ถ้าถามว่าโอเคถ้าเป็นการเกี่ยวกับควบคุมราคาสินค้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดส่วนใหญ่นะครับอันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้หลีกนะแต่มันก็จะมีแนวโน้มคำตอบที่เป็นในเชิงที่เห็นด้วยอยู่แล้วแหละโอเคเนาะเพราะว่า มันก็ตรงไปตรงมาในเมื่อของต้นทุนมันแพงเขาก็อยากจะให้ควบคุมโอเคเนาะแต่อยากจะให้ระบุด้วยว่าแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้ควบคุมต้นทุนเนี่ยอยากจะให้ควบคุมวัตถุดิบสินค้ารายการใดมากที่สุดในข้อนี้จะต้องไม่ตอบว่าค่าวัตถุดิบ โอเคเนาะจะเป็นค่าหมูค่าไก่ค่าน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มเป็นค่าใช้จ่าย item อะไรก็แล้วแต่บอกมาได้เลย ค่าขนส่งค่าน้ำค่าไฟค่าพริกค่าหมูเห็ดเป็ดไก่ระบุรายการสินค้ามาเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีชุดไหนหรือมีผู้ประกอบการรายไหนมองว่าไม่เห็นด้วยอันเนี้ยก็น่าสนใจว่าอยากจะรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมจึงไม่เห็นด้วยในการที่จะให้เกิดการควบคุมหรือการตรึงราคาเอาไว้นะครับแล้วก็ในประเด็นครับข้อสุดท้ายถ้านอกเหนือจากการควบคุมราคาสินค้ากับวัตถุดิบ คิดว่าอยากจะให้มีการช่วยเหลือ ในประเด็นตรงไหนบ้างเพื่อเป็นการบรรเทาค่าใช้จ่าย โอเคเนาะซึ่งอันเนี้ยเราคง ส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะที่ลดค่าน้ำลดค่าไฟ ลดภาษีลดค่าคือลดมันจะเป็นการมันก็เหมือนเป็นในเชิงของการปรับตัวของตัวภาคเอกชนเองแหละแต่ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานหรือว่ามีภาครัฐเข้ามาช่วยเนี่ยอยากจะให้ช่วยในประเด็น part ไหนซึ่งอยากให้แยกให้ออกนะครับว่ามันคง รู้แหละว่าเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจกับรู้กับในการ ให้เงินเยียวยาเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่อยากได้เนาะเพราะมันเป็นการให้เงินแต่มันอาจจะไม่เป็นการแก้ปัญหา ในแง่ของการช่วยเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนที่มันเพิ่มสูงขึ้นโอเคเนาะประเด็นเนี้ยมันคงจะเป็นประเด็นที่ถ้าต้องการให้ความช่วยเหลือที่บรรเทากับค่าใช้จ่ายกับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยน่าจะไปลดค่าอะไรให้กับภาคเอกชนหรือว่า SME อ่ะที่เรารู้สึกว่าเขาอยากได้มากที่สุด โอเคเนาะน่าจะประมาณนี้ มีประเด็นคำถามไหมครับ อาจารย์ตีมีคำถามไหมครับ
หนูขอข้อ8อีกรอบได้ไหมคะ
อาจารย์มี
ไม่มีค่ะอาจารย์ไม่มีค่ะ
หนู
ยังเข้าใจค่ะที่อาจารย์พูด
ค่ะน้องเขาถามประเด็นข้อ8เนาะก็คือข้อ8เนี่ยในข้อคำถามที่ถามว่านอกเหนือจากที่ให้ควบคุมราคาเพราะว่าควบคุมราคาเนี่ยเราถามแล้วข้อ7เห็นไหมจ๊ะ ว่าการควบคุมราคาท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ8เราจะไม่ ตอบในลักษณะเหมือนถามเขาว่า คำตอบมันจะต้องไม่ใช่ว่าควบคุมราคาเพราะเราถามแล้วในประเด็นข้อ7แต่คราวนี้ในประเด็นข้อ8อ่ะที่ถามว่าแล้วนอกเหนือจากการควบคุมราคาน่ะคิดว่ามันมีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างที่ เขาอยากได้หรือว่าช่วยในเรื่องของ บรรเทาค่าใช้จ่ายกับต้นทุนได้ดีที่สุดได้มากที่สุดโอเคเนาะซึ่งอีตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายหมวดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีค่าธรรมเนียมโรงเรือนค่าขนส่งค่าแก๊สค่าอะไรต่างๆซึ่งมันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนั้นมากกว่า โอเคเนาะ มาคำตอบที่ลักษณะที่ตอบว่าอยากให้ภาครัฐกระตุ้น เศรษฐกิจอยากให้ภาครัฐให้เงิน เยียวยาประชาชนอยากภาครัฐแจกเงินอะไรแบบเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมกับข้อนี้ โอเคเนาะไม่แต่ไม่ได้หมายความว่า ห้ามอยากได้ได้แต่มันอาจจะไม่ตรงคำถามเนาะ ซึ่งถ้าลดค่าแก๊สลดค่าธรรมเนียมมีลดค่าขนส่งหรือลดค่าน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
เป็นภาพบอกเนาะโอเค อ่ะ เพียวขวัญใบบัวมีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับ
หนูไม่มีค่ะอาจารย์
อันนี้ ค่ะอันนี้เดี๋ยวขวัญขอเพิ่มเติมในประเด็นข้อ4นะคะที่เขาถามว่าหากมีการปรับราคาสินค้าท่านคิดว่าปริมาณการค้าหรือแบบลูกค้าเนี่ยจะลดลงไหมถ้าสมมุติว่าเขาตอบว่าไม่ลดลงก็คือยังมีแบบเหมือนเดิมปกติเท่าเดิมอ่ะถ้าเขาตอบอย่างเงี้ยให้เราเขียนเป็นแบบ0%เพราะว่าเวลาที่กรุ๊ปอะค่ะก็จะได้แบบรู้ตรงกันว่า0นะคือแบบไม่เพิ่มไม่ลดก็ยังเท่าเดิมเนี่ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในข้อค่ะอาจารย์
คือใน เชิญจ้ะใบบัวขวัญพูดก่อนจ้ะ
ค่ะในข้อ6นะคะพี่เดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ก็คือที่เขาถามว่านอกจากการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าท่านมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับราคาสินค้าที่แพงในปัจจุบันอย่างไรก็คือถ้าจากเห็นโดยทั่วๆไปเนาะอันนี้ลองไกลๆกับผู้ประกอบการดูก็ได้นะคะตอนที่ถามเพราะว่าไม่มั่นใจว่าตอนที่เราถามผู้ประกอบการเขาแบบจะคิดในมุมนี้ไหมเพราะว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่าเผื่อเขาคิดไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะเป็นแบบ เป็นการลดสต็อกสินค้าหรือบางเจ้าอาจจะหาสินค้าอื่นมาทดแทนอย่างเช่นก็คือสมมุติว่าน้ำปลามันแพงอย่างเงี้ยเขาอาจจะหาสินค้าอื่นเพื่อที่ เพื่อที่จะแบบมาเสริมเพื่อให้ขายได้เท่าเดิมอ่ะแต่ว่าราคาเขาก็แบบไม่ได้ปรับเพิ่มหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือหายี่ห้อที่ถูกลงอ่ะเป็นเกรดที่ drop ลงมาหรืออาจจะเปลี่ยน dealer เปลี่ยนเจ้าที่แบบเขาแบบรับส่งมาเพื่อที่จะได้ราคาที่ถูกกว่าหรืออย่างบางบริการเขาอาจจะงดบริการไปอย่างเช่นแต่ก่อนที่ร้านอาหารหมูมันแพงเนาะเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ขายรายการที่เกี่ยวกับหมูอย่างเงี้ยค่ะเป็นขายไก่แทนขายซีฟู้ดแทนอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่เพิ่มตัวอย่างของข้อ6
คราวนี้ พอขวัญพูดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัว ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเพิ่มราคาเนาะแล้วคิดว่ายอดขายเขาอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ก็คือโดย common sense ถ้าเกิดว่าขายของแพงขึ้นโอกาสที่จะขายในปริมาณที่ได้ที่ลดลงเนี่ยมันก็ ตรงไปตรงมาเนาะแต่คราวนี้ มันก็จะเหมือนประมาณให้ผู้ประกอบการเขาประมาณการนั่นแหละว่าถ้าหากว่า เพิ่มราคาขึ้น 20% หรือว่า 10% เขาน่ะคิดว่าเขาน่ะจะมีลูกค้าน่ะลดลงน่ะเยอะไหม ซึ่งเอาไปร้อยละเหมือนกันโอเคเนาะไม่เอาเป็นคนนะครับ แล้วก็ไม่เอาเป็นสินค้าไม่เอาเป็นรายการเอาเป็นร้อยละของปริมาณก่อนที่จะมีการเพิ่มราคา อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้เนาะ
ค่ะแล้วก็จะมีเพิ่มข้อ7นะคะที่เป็น ที่ถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเนาะในกรณีที่เขาตอบว่าเห็นด้วยค่ะอันเนี้ยคือมันจะมีบาง sector อย่างเช่นขนส่งไม่ประจำทางเนี่ยพวกรถตู้รับเหมาอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยพี่ถ้าสมมติเขาบอกว่าราคา สินค้าหรือวัตถุดิบที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะพี่ไม่อันนี้พี่ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะตอบเกี่ยวกับพวกราคาน้ำมันไหมเพราะว่าจริงๆแล้วการบริการของรถตู้รับเหมาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะให้เราเหมาเป็นวันเนาะแต่ว่าค่าน้ำมันอ่ะ คนจ้างอ่ะเป็นคนออกค่าน้ำมันเอง ซึ่งบางเจ้าเขาก็อาจจะแบบเหมารวมทั้งค่าน้ำมันทั้งค่าคนขับค่าเหมาเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราอาจจะต้องแบบสอบถามว่าการคิดค่าบริการของเขาอ่ะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าตอบว่าเห็นด้วยแล้วเขาบอกว่าให้ควบคุมราคาน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ใช่ต้นทุนในธุรกิจเขา อันนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเค น้องๆมีตรงไหนที่แบบ อยากสอบถามเพิ่มเติมไหมหรือแบบยังมีประเด็นที่แบบว่า ยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
หรือแบบอยากให้ลองยกตัวอย่าง ตรงไหนเพิ่มเติมให้ก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีที่พอพวกพี่ยกตัวอย่างไปในตอนที่เราอธิบายอย่างเงี้ย พวกเราก็จะจำหรือ แล้วก็ไปไกด์กับผู้ประกอบการแค่ที่ยกตัวอย่างให้ประมาณนี้ค่ะแล้วคำตอบบางเดือน อันนี้แค่แบบบางชุดนะไม่ได้แบบว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะก็คือมันจะมีบางเดือนที่แบบว่า มันก็จะเป็นคำตอบที่เราไกลๆให้นะคะมันไม่ได้แบบว่าแตกต่างจากที่แบบ แตกต่างจากที่ไกด์ให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้แบบตัวอย่างเพิ่มเติมอะไรเงี้ยพวกพี่ก็จะได้ไกด์ให้เพิ่มเติม หรือพี่ใบบัวกับพี่เพียวมีอะไรจะเสริมไหมคะ
บัวไม่มีแล้วค่ะ
พี่ยังไม่มีเหมือนกันครับก็จะมีเฉพาะเดี๋ยวตัวรายชื่อที่เป็น list แล้วก็สัดส่วนเดี๋ยวส่งให้เลยแต่ว่าในส่วนของฟอร์มกรอกเดี๋ยวจะส่งให้อีกครั้งน่าจะประมาณช่วงวันอาทิตย์นะครับ
อืม โอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ประมาณนี้นะครับผมในรอบนี้
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ขอที่เป็น record ด้วยนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะอาจารย์จีน
อ๋อได้เลยครับผม
ค่ะได้ค่ะจะส่งให้ทีมอีกทีนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ